เอาไปทำอะไรเอาไปแช่น้ำเหรอ
เอาไปแช่น้ำเหมือนส้มปล่อยได้ไหมครับ
มันอยู่กับผักกับพริกไงก็นึกว่าเป็นอะไรนะ สะเดาตากแห้งไว้กินกับลาบ
<laughs> หัววันนี้เหลือศาลพระภูมิก่อน
อ๋อ เราเข้าใจว่าเปิ้นจะกินเมล็ดอันนี้
อ่ะ เออมากินค่ะ
อ๋อแบบนี้นะ
พอเอาในอันนี้ออกก็เขาก็กินตังในมันเดือเนี่ย
หวาน
หวาน
เหมือนมะละกอครับหมูนะ
ไปไหน
ถนนแคบลงแคบลงเนี่ย
เหลือเลนเดียวเนี่ยนะ
เลนเดียวเนี่ย สวัสดีครับลุงพูน channel ซะกินซะแอลแถวเมืองลำพูนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่กาดป่าเหวนะครับโอเคครับ เราจะเดินทางไปที่ตลาดป่าเหวนะครับ ตอนนี้ลุงเด่นก็อยู่ข้างหลังเนาะสวัสดีแม่เหมียวไปครับผม
สวัสดีค่ะ กำลังดู GPS ให้ลุงพูนอยู่เนาะ ลุงพูนเป็นคนที่นี่แต่ก็พาลุงเด่นหลงด้วยว่ะ
เพราะว่าลุงพูนไม่ได้อยู่แถวๆนี้ไงละแวกนี้มันอยู่ที่ไหนที่นั้นเนาะ ยังว่าผมถ้าอยู่แถวๆป่าซางเนี่ยลุงพูนหูตีหูทางครับ
อันนี้แถม1 นาทีถึงนะคะ
ครับ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ลุงพูนผ่านบ่อยอยู่ครับ
ลุงพูนจะไปไหนเหรอ
เส้นนี้จะวิ่งตัดเข้าสู่สารพีนะครับทะลุเชียงใหม่เลยเส้นนะครับเส้นต้นยางเขาเรียกว่าเส้นต้นยางเส้นเนี่ยแต่ก็ไปแหมหลายกิโลอยู่เนาะ
อ๋อเส้นต้นยางสารพีนั่นเหรออ๋อถ้ารู้ไปพูดเลย
ทักทายตอนเลขก็ยังนะวันน่ะ
สวัสดีค่ะกัน
อันนี้นางเอกช่องในอนาคตครับผม <laughs> รอก่อนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันพูดเนาะลุงพูนเนาะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดป่าเหวเลยครับผม
ตอนนี้ไปหาดูไปซ่อหากินอาหารเช้าไหมก่อนลุงพูน
ครับไปซอกกินของกินเจ้าครับ เพราะว่าลุงเด่นกินข้าวเช้าเนาะ
เจ้า
นี่ถึงแล้ว
เขาก็เช้าอยู่รู้ตี 1ตี 2เขาก็เช้าอยู่นะ
ตอนนี้ถึงบ้านป่าเหวแล้วครับ ตลาดป่าเหวก็มีใกล้ๆนี่แหละ
ไปแหม1 นาที
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดป่าเหวแล้วนะครับนี่ข้างหลังของเรา ตอนนี้เป็นสามแยกลำพูนลุงเด่นก็มาแล้วครับมาตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยครับลำพูนวันนี้ อ๋อกำลังจูจีกันเลยสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> เป็นแล้วครับ
ตลาดอะไรเนี่ย
อากาศดีดีครับวันนี้
โอ้ฝนตก2 วันอากาศดีขึ้นเยอะเลย
<laughs> เอาฝนมาปล่อยครับลุงเด่น
นี่แหละทำให้ลำพูนเย็นสบาย
ครับ เปิดว่าเข้าข้างซอยข้างร้านทองนะครับตลาด
อ๋อครับไปแอลป่ะ
ไปเอี่ยวกัน
เขาบอกมีขาวัวขาควายขายด้วยนะ
มันน่าจะทันแล้วลุงเด่น
ท่านเหรอ
<laughs> มันสายมากแล้วครับตอนเนี้ย
7 โมงกว่า
ครับ 7 โมงกว่าแล้ว เราต้องข้ามถนนเนาะ
นี่ทางอะไรนะข้ามยังไงเนี่ย
<laughs> เดาซุ่มครับ วิ่งไปเลย <laughs> วิ่งผ่ากลางตัดไปนี่เลยครับ
ก็ข้าม2 สเต็ปแล้วเนาะ
<laughs> ผมว่าไปข้ามทางนู้นดีกว่ามั้ง หรือข้ามไปนี่แล้วก็
ข้ามตรงนี้ข้ามมีป้อมตำรวจเนี่ยข้ามตำรวจเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะครับ
เวลาเป็นอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทันปะ
ตอนนี้เรามาสายมากแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดป่าเหวนะครับ ตลาดเช้า พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มจะเก็บของเก็บบ้านละ
เรามาสายก็
เรามาสายครับ
คนเก็บไปแล้ว
ไปเก็บกันหมดละ อันนี้แค่7 โมง
ตรงกระเจ้า
นี่แค่7 โมงนิดๆเองเนาะ ออกเพราะของขายก็บ่ค่อยมีแล้ว ฮะ
ตลาดขายส่งกาเหรอ
เป็นตลาดเช้าครับผม
คล้ายๆตลาดพุ่มพวงอ่ะเขาเป็นจุงถุงแบบค้าส่ง
เป็นเช้านะครับ
เล็กๆแล้วเอาไปให้ร้านค้าตามหมู่บ้านขายต่อเพราะเห็นสังเกตว่ามันเป็นพวงอ่ะ
ครับ แขวนเลย
โอ้กำลังมาหันหน้าลุงเด่นเนี่ย
โอ้เจอ FC แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่แอลนี่เนาะ
ครับ
ไม่เอาครับ
เชียงใหม่ประมาณนี้กะ
ครับอ๋อ
การนี่เป็นการน้อย
อ๋อเป็นสกัดใหญ่ๆมีตังใดครับผม
ๆการใหญ่ตอนเช้านี่ทำมีมันอยู่นอกคน
อ๋อ
อยู่ตอนครับตอนเย็นตอนไหนครับ
ตอนเย็น
ตอนเย็นเนาะ
อ๋อมีกัดแรงนะครับ ที่ผมขอจอดรถที่สามแยกกันนะครับ
อันนั้นน่ะ
อ๋อ
กาดตอนเย็น
ใหญ่ก็ครับแม่
ใหญ่
อ๋อใหญ่อยู่นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้านะครับผมครับ
ขอบคุณอะไรนะครับ เนี่ยน่ากินน่ากินนะพวกเนี่ยฮะ
ฮะ
ขอกำกันครับเนอะเนี่ยน่าซื้ออยากกินเลยเนี่ย
โอ้เห็ดเฟืองเนาะ
ต้มคนเหนือเนี่ยเอาไปต้มใส่ข่า
ต้มยำก็ได้ครับ
ต้มยำเนื้อเอาต้มใส่กับน้ำพริกข่าหม้ออยากกินข้าวเนี่ย
ครับ ต้มกับน้ำพริกข่าเนาะอ๋อ
อ๋ออยากเอาไปให้ไผ่ต้มมันกินนี่นี่
เห็ดเฟืองผมมีครัวนะ เอาก็ครับเดี๋ยว
กินมาตันกันเขาจะไปกลางงานอยู่
แต่ครัวลุงเด่นต้องหานางเอกต้มเฮ้ยวะ
ต้มมันจะมารับ
นางเอกตัวเก่ามีกับเบาต้มเฮ้ยเนาะ
เขาอีสานต้มมันจะจ้าง
อ๋อ
หม้อใหญ่อย่าง
โหหูหมูลุงเด่น
กาแฟแบบสมัยโบราณด้วยเขา
อ๋อ
โอ้หอมก
ห่อหมก
หล่นก็มี หล่นน่ากิน
มีหล่นตะเจียวด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่มกับแม่มเอา
ทู
ปลาทูอย่างมันมี3 ตัวครับ
ลักษณะเนี่ย
เจ้าเป็นปัทรีเจ้า
ปลาทรีเนาะแม่เนาะ
เจ้า
เนี่ย
เป็นปัทรีเจ้าละ
ครับ โอ้พริกหนุ่ม
เขาจะขายแบบเป็นพวงอ่ะ
พริกวัยรุ่น
แล้วก็ร้านค้าก็แบ่งเอาไปขายต่ออันนี้แห้งๆนี้ก็กินได้เนาะ
อ้าวไม่ใช่อันนั้นเป็นดอกบักข้อ
อันนี้อย่างนี้ครับนี่
ข้อไปลบข้อปีใหม่
อ๋อ ดอกบะข้อกับดอกอ๋อ
อ๋อ ก็นึกว่าเสลียมอ่ะเป็นดอกบักเคาะเอาไว้ลบเคาะตอนปีใหม่อ๋อนี่เพิ่งเคยเห็นครับเนี่ย
คือลุงเด่นนะเห็นแบบเนี้ยอยากกลับลาบอย่างเดียวครับ
เอา แล้วเอาไปทำอะไรเอาไปแช่น้ำเหรอ
เอาไปแช่น้ำเหมือนส้มปล่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
แล้วต้นเป็นยังไงเนี่ย
เป็นเครือมั้งครับต้นมะเคาะ
ไอผมก็นึกว่าเป็นมันอยู่กับผักกับพริกไงก็นึกว่าเป็นอะไรนะ สะเดาตากแห้งไว้กินกับลาบ
<laughs> อันนี้นะ เห็นแห้งๆเนาะเหมือนมากแล้ว
มันหอมก็เลย
มาหอม
หอม
แปลกนะต้นเป็นมันเป็นต้นใหญ่ก็แม่
ต้นย้าย
อันนี้ทางเหนือเปิ้นเอาไปเวลาเปิ้นจะทำปลูกสร้างบ้านใหม่อย่างเงี้ยเปิ้นก็ใช้นะตัวเนี้ย
ใช้เฉพาะปีใหม่อย่างเดียว
ปีใหม่ก็ใช้ครับ
เจียงไฮ้มีก็หาเจียงไฮ้นี่
มีอยู่ครับเดี๋ยวถ้าผมเจอต้นมาแล้วเดี๋ยวผมขุดไปปลูกเพิ่ม
แปลกไม่เคยเห็นนะ พี่ก็นึกว่าเป็นสะเดาไง
ไม่เคยเห็นเนาะ
คนอีสาน
นึกว่าเป็นสะเดากับลาบไง
<laughs>
แม่
อ๋อนี่ส้มขมิ้นส้มปล่อยเนาะ
นี่ อันนี้มากู้กัน
นี่มันเป็นอย่างนี้คู่กันนี่
อันนี้ลดข้ออันนี้ปล่อยวางไงวะ
อันนี้มัดกี่บาทครับนี่
20 บาท
มดนี่นะครับ
เจ้า
อ๋อเอาซื้อหน่อยนะ
อ่ะ
ใส่ เอาไปใ
เอาไปใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยปีใหม่โอ
ดำหัว ครับ
ไม่
้
มุดผ้า
ครับ อันถุงละกี่บาทเองเนี่ย
ดำหัวคนเฒ่า
ถุงละ5 บาท
ละ 5 บาท
4 บาท
4 บาทเอามี5 ถุงแล้วแม่
เอา5 ถุง
บ้านเราก็น่าจะไปขายถุงละ10 บาทนะนี่4 บาทเองครับ
5 ถุง20 บาท
ดี ขอทาน
มีดอกงิ้วด้วยนะ ใส่ขนมเส้นน้ำเงี้ยวครับ
แม่นละค่ะ
อ๋อนี่ก็ขายเป็นปุ๊กนะแม่เนาะ
พวก20 บาท
ปุ๊กละ20
โอ้
บาทโอ้โหได้เยอะนะครับเนี่ย
<laughs> คือทำน้ำเงี้ยวกินบ้านเนี่ยถุงเดียวก็
อิ่ม
ได้5 หม้อพูดง่ายๆ แต่ว่าอันนี้ถูกนะ
ถ้าบ้านผมนี่ถุง10แล้วนะแม่เนี่ย
นะ
ถ้าบ้านแถวบ้านผมนี่ถุง10 บาทแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้แม่
5 บาท
5 บาทบ่ค่อยมีแล้วนะ
แปลงเองหรือแม่ซื้อมา
แบ่งเอง
โอ้ แปลงเองสี่
อันนี้เนาะ
ถูกมาก4 บาท
4 บาท
อันนี้ดอกใช่ไหมนี่ที่นี่
ดอกสารปี
อ๋อดอกสารปี
จะเหลืองๆงั้นดอกคำ
ดอกคำดอกโอ้มันมีแต่ของมงคล
ส้มปล่อยเดือน 5
ส้มปล่อยเดือน5 โอ้มีแต่ของแบบมงคลนะครับ
ค่ะ
ไปของมงคลนะครับ
เอาไป ซดรอบน้ำดำหัวเอาไปส่งน้ำพระ
เอาไว้สละสลุง รถ
แม่นละค่ะ
เต้าดำหัวเนาะ
ขอบคุณจะไหนครับแม่ขอบคุณจะไหนครับแม่
ขอบคุณเจ้านะครับแม่ครับไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม <laughs> ตลาดนี่เรามาขวายไปหน่อยครับเด่น
ครับ
ตอนนี้
ถูกมากนะ
ถูกครับถูก
3 บาท 20 บาท
ถุงละ5 บาทนะครับโอ้ย4 บาท5
4 บาท
ถุง นี่สายลุงเด่นต้องแบบนี้ครับเขียวๆแบบนี้
นี่นะผักกำหลาบกำลูนี่ไหม มีด้านหลาบก็แถวนี้นี่
<laughs> ถ้าแบบนี้
กิน อยากกินก็สิเนี่ย
<laughs> ว่าจะกินโรตีกันครับ
หากินข้าวสิครับ
แต่ฮะตอนนี้เหลือหายเชฟ โอ้หายเชฟนี่
มันดูแยกกันแหละ
ครับที่เนี่ยเมื่อก่อนถ้ามีงานวายอะครับลุงเด่น
งานอะไรนะ
งานวาย
วาย
ครับชิมวายกับไส้อั่วนะแถวเนี้ย
อ๋อ
แต่เส้นเนี่ย
วายมาเมาก่ะ
วายลำไยวายอย่างเงี้ยครับเต็มเลยครับ ถ้าลุงเด่นชิมตั้งแต่หัวเนี่ยไปถึงท้ายเนี่ยกลับบ้านนี่แบบขาไปแน่นอนครับ
เหมือนแม่สายนะมันไปแม่สายอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ครับประมาณนั้นครับ
ร้านไหนสาวสวยๆก็แวะหน่อย
<laughs>
ร้านไหนไม่สวยก็ไม่แวะ
สาวๆอย่างเดียว
จะแวะร้านนี้จะแวะร้านนี้ก็ไม่สวยจะแวะร้านนี้ก็ไม่สวยพอสุดท้ายร้านสุดท้าย เจอคนแก่
<laughs> คนแก่ก็ซื้ออยู่
ซื้ออยู่
อ๋อ
แต่ซื้อไม่เยอะ
ซื้อไม่เยอะ
คุณเล่น
อันนี้
อยากเห็นสาว
สาวไหนครับ
สาวปะซางไหม
อันนี้ป่าเหี่ยวแล้วนะลำพูนแล้วนะ
ไปปะซาง
ที่นี่เลยป่าซางมาแล้วนะ
แต่บ้านเขาอยู่ปะซางเขามาที่นี่เฉยๆนะไม่เลี้ยงข้าวมันไก่น้องพอเฮ้ยทำไมมือถือมันร้อนอย่างเงี้ย
<laughs> พี่โอนไว้นะครับประมาณนี้ครับ
นะ โอ้มาดิ พร้อมเพย์มาเอ้ยไม่ใช่
<laughs> โอเคสั่งไปยัง สั่งข้าวมันไก่ไปแล้วเนาะเดี๋ยวมานั่งกินกัน
สั่งไปแล้ว
หัววันนี้เหลือศาลพระภูมิก่อน
ว่าเวอร์ว่า
<laughs> วิบวับวิบวับเต็มเลยนะ
มีลูกสาวกับนี้อ่ะ
อ๋อ
ถ้ามีลูก ลูกวันใจก็จะเป็นแบบอย่าง
ถ้ามีลูกมาใจก็เป็นแบบเนาะ
ไปแวนค่ะไปแวน
อ๋อ ก็เช้านี้เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหน
ส่งลุงเด่นทำงานก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปที่ไหนตอนนี้ก็มากินข้าวมันไก่กันก่อนเนาะ
เจ้า ได้ค่ะ แต่เจ้าลุงมูล นอนฟังเสียงรถไฟอ่ะลงมากับลงมาได้คือดู
ลงมาไม่ได้ถ่ายสักกำครับ
รถไฟสองขบวนวันไหน
เมื่อคืนเราพักกันที่ไหนนะ
ฮะ
เมื่อคืนเราพักกันที่ไหนก็
สุขสถาน
สุขสถานครับลำพูนอยู่ที่ป่าเหียวเนาะ
เจ้า
ตั้งหลังปุ๊บกำลังหวานกันอยู่นะครับ <laughs> ครอบครัวเพื่อนหวานกันนะ <laughs> เขาบอกแค่หวานมาเพื่อนห้องกะ
หวานแล้วแล้วข้าวมันไก่ก็หวาน
ข้าวมันไก่กับหวานแล้วเนาะ
เจ้า
ขายตั้งแต่6 โมงไอ้แบบมันว่า
6 โมง6 โมงครึ่งเนี่ยน่ะ
6 โมงปลายจนถึง2 ตี 2นะครับ
บ่าย 2
อ๋อบ่าย 2 <laughs> ผมก็นึกว่าขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงตี 2
แม่จ้าไม่ไหวแหละ
ครับแต่คนกินนักนะครับ
มันเป็นบางวันเหมือนกันเจ้า
อ๋อครับ
ถ้าเข้ามาก็เข้ามานิดเดียวถ้าสักช่วง9 โมงปลายถึง10 โมงนี่จะเป็นเงียบไปแบบ
อืมครับ ก็ข้าวเจ้าเนาะคนมากินกันเนาะ
เจ้ามันเป็นเจ้าเร่งด่วนกันเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ โอ้มาแล้ว
บางครั้งเงียบก็เงียบเลยนะ
ครับ <laughs> ตามสถานการณ์นะแม่เนาะ
อันนี้มันมีหนังเยอะแล้วก็ไปกินหนัง
ครับ เป็นได้ห้อง
โอ้น่ากิน
โอ้มาแล้วโอ้จานพูนหาย
จะนั่งไหน
โอ้ โหมาเพ่กะนั่งเพ่ก็ได้ครับถ้านั่งเพ่จะเป็นก้างหรือมั้งกัน
ได้ลงทุน
หา โรงเรียน นอนนั่งนี่เดี๋ยวเติกป่ะหรือมั้งกัน
บัตเตอร์บัตเตอร์
แต่เขาบอก
มาเติกเนาะ
บัตเตอร์
มีน้ำ
เดี๋ยวเขาเอามาให้ แม่ค้าคนเดียวผม
ครับ
อ๋อตับเห็นเนอะตับอ่ะ
อ๋อได้อ่ะ ผมเป็นคนรักครอบครัว ครอบครัวของคนอื่น
ขอตับกัน
เอาไก่อ่ะ
ไอ้ ค่ะเนี่ยอ่ะเอาแบ่ง
เอา
กินเลยน้องฝ้ายค่ะ
ขอบคุณ
ครับ ผมก็ไม่ค่อยมักเลือดอ่ะ
เขาเห็นกับเจ้าเดี๋ยวป้าฮือ
โอ้น้ำจิ้มแบบนี้
พอก่อน
อันนี้น้ำจิ้มไก่นะฮะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่น้ำจิ้มไก่แบบว่าไปเลย
กิน รองท้องไปนิดหน่อยผมว่าข้าวเขาโอเคนะ
อร่อยอยู่นะคะนิ่มดี
ก็เปิดซุกแล้วนะครับ ใครอยากเห็นลุงเด่นกินซุกๆต้องมาช่องลุงพูนครับ
คันคอหน่อย
<laughs> คันคอ ข้าวมันไก่
อ๋ออร่อย
ลองชิมดูเนาะ
ครับ
ไก่กับนุ่มนี่นะ
ข้าวโอเคเนาะ
ผัดข้าวโอเคอยู่
ขายดีดีขายคนเดียวเลย
จานเท่าใดหมูครับเนาะ25 บาท ไม่ต่อ อ๋อ จานละ30 บาทนะครับ อ๋อข้าวมันไก่เจ้หมวยเนาะ อยู่ที่ตลาดป่าเหวสามแยกป่าเหวครับ
ขายดีดี
ช่วงเช้าเพิ่นกินแล้วก็เพิ่นกลับไปทำงานกันครับ
คนขยันอยู่ไหนก็ สบาย
ครับ ครับ กำปะแตก
คนน้อยอร่อยบะเจ้า
น้ำซุปเป็นไงบ้างครับ
ผมโอเคนะ
ครับน้ำซุปเนาะ
น้ำซุป ซดแล้วโล่งคอดี
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับจะไปไหนตอนนั้นก็ต้อง ดูกันแหมล้อมครับ กินอิ่มกันแล้วเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะไปกันที่ ทำงานลุงเด่นก่อนวันนี้มาลุงพูนมาเป็นเบื้องหลังแล้วกัน <laughs> น่าใส่ฮะเนาะ
เจ้า
เอามาเป็นเบื้องหลังดีกว่าม่วนดี
เติมพลังแล้วอ่ะ
<laughs> เพิ่มพลังละแน่นต้องละ เดี๋ยวเขาก็เดินทาง
ข้าวมันไก่อร่อยอยู่นะเนาะ
ครับข้าวมันไก่เหมาะอยู่ครับ เนี่ยร้านก็อยู่ใกล้ๆโดมขาวๆนะครับบริเวณ เปิ้นหออย่างตู้ยามป่าเหวนะครับแล้วก็ร้านไปอยู่ตรงนี้ครับ ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่กาดมั่วริมน้ำนะครับ โอ้กว่าจะแล้วครับงานลุงเด่นเป็นได้พ้องครับกี่เทคครับวันนี้
อะไรอยู่ คือกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะเขาก็ให้โรงเรียนมาเป็นตัวแทนในการมาเยี่ยมชมหมู่บ้านบ้านไร่หมู่ 8ที่
<laughs> ครับ ครับ โมงครับผม
ตำบลอุโมงค์จังหวัดลำพูนครับซึ่งที่นี่
ครับ จังหวัดลำพูน
หมู่บ้านบ้านไร่เนี่ยได้รับรางวัลซิโนเวตไม่ใช่อะไรนะอะไรเวทเวทมันแกจำไม่ได้
<laughs>
อันดับหนึ่งของประเทศ
ครับเขาได้ถ้วยรางวัล
จากถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ได้อันดับหนึ่ง Zero Waste Zero Waste ครับ
Zero Waste ครับ
คือหมู่บ้านนี้มีการจัดการเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง อะไรอ่ะดีอันดับหนึ่งได้อันดับหนึ่งอ่ะคิดดูสิ
อืม
มีแบบ การ เก็บจัดการขยะการทำปุ๋ยเองการเก็บผักเองปลอดสารนะครับมีโฮมสเตย์มีทุกอย่าง
ขยะอะไรครับ ปลูกผักเองอะไรทุกอย่างปลอดสารหมดนะครับ ครับ
ที่นี่น่าเที่ยวที่สุด
ครับ ทำไมรอบนี้ถึงสาระมาเต็มขนาดนี้เมื่อกี้กึกกักกึกกัก
ไม่ผมกินน้ำอะไรไปนะเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้โดนไปแก้วหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> น้ำผลไม้ดอง
โอท็อปของที่นี่ลุงพูน
ครับ
ได้กินโอท็อปครับ
นี่ครับเรามาอยู่กันที่บ้านพักโฮมสเตย์ครับหลังจากที่ ถ่ายทำกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
ครับ
ก็มานั่งกินกัน กินข้าวกินอะไรกันครับ
การดีแต่ว่า
บรรยากาศดีขนาดครับนี่ โอ
ครับลุง้เด่นกินใน ลูกว่า
ลูกว่าน้ำลูกว่าใช่ไหมฮะ
สมุนไพรลูกว่า
ดีลุงพูน
ฮะ
ไหนอาปลาของโปรดแล้ว
บัดเดียกะ
บะเดือ
บดเดอมาที่นี่ต้องอูบดเดอนะ
เนี่ยของโปรดเลยเนี่ย
กินซุปได้นะ
กินได้กะ กินได้สีแดงๆนั่น
ได้ครับเอาเก่ง
ไม่มาสวัสดีเจ้าของบ้านคนด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีป่อด้วยครับสุมาด้วยครับ
เขากำลังกินข้าวลำๆครับ
<laughs> ครับกินข้าวลำๆครับ
สวัสดีครับ ครับ
นั่นช่องลุงพูน channel
โอ้ ที่นี่บ้านอะไรอย่างก็ครับป่อบ้าน
บ้านไห่
ไร่เนาะครับ
บ้านไร่ บ้านไร่กว่าเติม
อ๋อครับ ตำบลอุโมงค์นะป่อเนาะ
ตำบลอุโมงค์ครับ
ที่นี่ก็เป็นมีโฮมสเตย์มีที่พักเนาะป่อเนาะ
โฮมสเตย์ที่นี่250นะคุณคุณอ่ะฟรีอาหารเช้า
ใช่ครับ เก่า
250ครับฟรีอาหารเช้าอาหารเช้านี่ประมาณนี้ก็ครับป่อ
ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ
แถมอย่าง แถมอย่างหนึ่ง
ครับ
อาหาร
300เหรอ
มีอาหารครับอาหารกลางวันอาหารเช้า
ก็
ครับ
มีคอมเมนต์ทักมาว่า250หรือ350
250ค่าบ้านพักอาหาร
200
250
เช้า
ไม่350พร้อมอาหารเช้า
อาหารเช้า
สามไม่ใช่สอง
อ๋อ 350เอา
มันมีสองอย่าง
<laughs> มีสองอย่างนะครับป่อเนาะ
อาหารเช้านี่คือข้าวต้มนะ250นี่แหละ
ครับ
อ๋อ
ข้าวต้มแล้วก็มีกาแฟ
ครับ
ครับ ถ้า350นี่มีอาหารครับตุ๊ก
อาหารตก
โอ้
350นี่ประมาณนี้เลยเนาะป่อเนาะ
อาหารประมาณนี้
ครับ
โอ้คุ้มอ่ะลงทุนมันก็คุ้มอ่ะ
คุ้ม
อืม
เราอ่ะโคตรคุ้มเลย <laughs> ลูกค้า
<laughs> โอ้แสนห้าอย่าเอาบะเดือไปอย่าง
บะเดือไปต้ม
เอามาแกงกะ
โอเค
นี่ถ้าสมมุติว่าถ้าจะเฮือนตังป่อเป็นแกงบะเดือคือกินได้ครับแกงบะเดือใส่ปลาอะได้อยู่กันครับ
แกงอ่ะ
ได้ครับ
อ๋อ
แกงใส่ไปนี่ก็ป้อ
เอามาแกงได้ครับ
เนี่ย
แกงใส่อันนี้บอแกง
อันนี้กิน
อันเนี้ยถ้ามันสุกเนี่ยกินได้ในบนห้องแมงวี
ใส่ไปเนี่ย
เนี่ยแมงวีเนี่ย
แมงวีชอบไปอยู่ข้างในนะเคยได้ยินเพลงมันก็
อันเนี้ยเนาะ
ถ่ายเลย
ตอนน้อยๆสายอาชอบกินเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วมันมีรสชาติจะได้
หวาน ตอนน้อยๆนะคะความหวาน
คำมันจะหวานหวานนิดๆนะ
ค่ะ
มันคล้ายๆเดือฝรั่งนะ
แต่นี่ลูกมันน้อยเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าลูกมันใหญ่นี่เนื้อในเกยตอนเด็กอะ
สหายก็กินกันนี่
ใช่ เนี่ยเคยกินแล้ว
เอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อน
เอาควักนั่งออกก่อน
อ๋ออันนี้ออกก่อนเนาะ
เจ้าเอาในนี่ออกก่อนเนี่ย
อ๋อเราเข้าใจว่าเปิ้นจะกินเมล็ดอันนี้
อ่ะ มากินค่ะ
เนี่ย
อ๋อแบบนี้แล้ว
อืม
พอเอาในนี่ออกก็เขาก็กินตั้งในมัน
เนี่ย
อ๋อเคยกินนี่
เคย
อ๋อเป็นการเป็นงานตา
โอ้อาหารโปรดเลยนะ
<laughs> ได้กัน
<laughs>
ของโปรดแต่น่ะ
ค่ะน้องพล
ปวดแต่
อืม
กินเต้นะ
กิน
อ่ะ
ได้
แต่กัน
กินเลยกินเลย
ว่ากินได้กินได้แล้วมากินนะ
อืม
กินได้
อ่า
รสชาติเป็นอย่างไรบอกมาหน่อยละ
จะออก
<laughs> ไปแบบถูก
มาใจว่าหวานปลาแรมนะคือมัน
อืม
มันนะครับ
รสชาติมันมีรสชาติอะ
ไหนลุงพูนลองชิมหน่อย
มา
ลุงพูน
อ่าลอง
เดี๋ยวย่าง
จิ้มหน่อยเหรอ
เดี๋ยวย่างค่ะ
ขอเถอะ
เดี๋ยวควักนั่นออกก่อน
โอ้เปิดเอาแพเปิดเอาเรือออกไปปุ๊บละฮะ
อืมราคา
บะตันละบะตันเรือละ
เปิ้นรอเฮามื้อแล้วเปิ้นจะไปแล้ว
ก็รอเป็นยังเป็นยัง
แล้วเปิ้นเอาไปย่างใดพ่องนี่ป่อเอาไปแกงไป
เอาไปเป็นนึ่งก็ได้หรอเป็นนึ่งไปต้มนะเป็นนึ่งกับน้ำพริก
นึ่งก็ได้กะ อืม
แกงนุ่มแกงอ่อนๆนะ
อ๋อแกงหนุ่มมันนะ
ใส่แกงใส่แกงแท้ก็ได้
เออตั งบ้านต้มกับน้ำพริกเนาะ
ได้
แม่นละแม่นละ
เนี่ย
เคยกินเตอะ
เยี่ยมเลยเขาบอกเคยกินเขาบอกเคยกิน
โอ้อร่อยลุงพูน
เอาก่อนครับ
เอาเลยค่ะลุงพูน
อันนี้
โครงการคนละครึ่งนะ
<laughs>
ไม่บ่เคยกินนะ
พี่แม่มากล้ากินเด้อ
มากล้ากินมากล้ากินไหมครับ
เออ
ลุงพูนต้องกินเป็นทดลองอ่ะ
ใช่ใช่
ลุงพูนต้องทดลอง
ไปเอามาสามหน่วยไป
<laughs> กินแล้วจะติดใจหายากเลยนะ มะเดื่อเนี่ย
อืม
เป็นยังไง
หวาน
หวาน
เหมือนมะละกอครับ
เนื้อมันเหมือนมะละกอถูก
อืม
texture เหมือนมะละกอแต่ว่ารสชาติจะออก
ละ
ไม่หวานมาก
อ่า
อืม
อร่อยอร่อย
เป็นห้องเดือ
อร่อยฮันก็
ไปซีมามันซีแกน
<laughs> ติดใจแล้ว
เป็นห้องเดืออย่างก็เดือปองอ่ะ
เดือดอย่างครับป่ะ
เดือปอง
น่าจะนะป่อหายากแล้วนะลุงพูน
มันหายาก
ครับ
หายากแล้วนะ
มันแบบใครมีไหนนะ
ต้องออก
พี่นายพี่เหมียว
มีต้นเดียวนี่แหละ
พี่เหมียวขยับไอเอาโต้เนี่ยไปจิ้นมันน่ะเกิดขยับนั่นได้เลยน่ะได้เยอะๆเลยน่ะ
อืม แม่นแม่น
ต้องเอาสีแดงค่ะ
ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลย
ต้องเอาสีแดงกินสีแดงแค่สี
ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปอยู่อันง่ามนะแล้วก็ตกน้ำแล้วก็มีใครช่วยเด้อ
เนี่ย
อ๋อสีส้มสียังค่ะกินมาได้เตือนเนาะ
สีส้ม
ต้องเอาลูกแดงๆเนาะไหน
แก่แต่เด้อ
มันยังสุกเตื้อ
ลองไปดูหรอครับ
หายที่มันแดงๆเนี่ย
ครับ
มันจะเหมือนลูกหม่อน
โอ้โหนี่แก้วน้ำอย่างนี้
ถ้าหมอนนี่มอนจะฝาด
น้ำอย่างดองนี่แจ๊กอะ
น้ำลุงพูนนะกะ
โอ้เนี่ยนี่
ขึ้นมาอยู่บนไทยเลยล่ะ
ครับนี่กันมาดูใกล้ๆเนี่ย
ของหายากนะลุงพูน
เอาเลยกะ
นี่หน่อมะเดื่อเนาะ
ระวังกำไม่ดีนะ
โอ้ งามแต่งามว่ะ เป็นยังครับผมมีประกันนักอยู่
คนตั้งหลังสบายเนาะ
ครับตกไปนี่คนทางหลังสบายอยู่ครับ
คนตั้งหลังสบายแก้วมารุนก็สบาย
<laughs> อันแก้วมารุนนี่ถ้าอย่ายังบ่โดดน้ำด้วยเนาะ
คนช่วยมีบ่เด้อ
<laughs> เปิ้นมีอันนี้สิครับมีอย่างก็ตะไคร้เนี่ยเนาะ
กับข้าวเมือง
อันอย่างก็เนี่ย
กับข้าวเมือง
เนี่ย
ในเรื่องของอันอย่างก็ครับ
หลอดตะไคร้ หลอดทำ จากตะไคร้สีโล
zero waste นี่ครับปอ
ใช่ใช่
โครงการคงเป็น
โครงการ zero waste เนี่ย
โครงการ zero waste นี่เนาะ
แม่นแม่น
คือเหมือนใจพลาสติกเนี่ยเนาะ
มันบัดใจมันบัดใจตัวอย่าง
คือหลอดนี่เป็นหลอดดูดนะครับอันนี้บ่เกี่ยวเนาะ <laughs> นี่ครับหลอดดูดเปิ้น
บ่ได้ว่าบ่เข้าใจคือรณรงค์
รณรงค์
ให้ลดน้อย
รณรงค์
ให้ลด
รณรงค์
อ๋อ
ให้ใช้น้อยมากที่สุด
ให้ น้อยน้อยที่สุดอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยกับข้าวกับป่าเปิ้นก็จะห่อตองแล้วก็เอาไปนึ่งแบบนี้เลยนะครับ
แม่น
หอมมากครับเนี่ย
สุดยอดแล้วมันจะหอมขอบไม่ตองแน่ละ
มี
นี่เนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
โรคมะเร็งมาถามหาแล้ว
โรคมะเร็งมาถามหาครับ
แม่นแม่นกินสมุน
ใช่ค่ะสุขภาพตัวป้อเนาะได้สุขภาพตัว
<laughs> ฮะ แม่นแม่นสุขภาพตัว
ไปตกใจนะคะอันนี้หน้าเมษาเนอะค่ะผมจะได้มาหน้าหนาวนะคะ
ไม่
<laughs> บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวมากเลยครับ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็เปิ้นมีอันนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้นี่สำเร็จ
สมุนไพรนะ
ให้กินเป็นประจำเลยเนอะ
อ๋ออันนี้นะครับ
ครับ
เวลาต้มนี่ใจนักก็ปอ
ฮะ
เปิ้นต้มเมินก่อนครับ
ใจเฮาใจนักก็เฮาเทหมดซองเลยกะหรือว่า
อ๋อน้อยเดียวอะกะ โอ้ถ้าหมูซองมันจะแห้งมันจะนั่งไป
เวลาเขาจะต้มกินนี่เขาแบ่ง
อืมสักสามกับสามยิบมือ
สามยิบมือนะครับ
อันนี้ก็ได้หลายอยู่เนี่ยได้เป็นเดือนบุกอะ
เจ้า
กินเนี่ย
อ๋อถุงนี่นะครับ
ถ้ากิน
ถุงหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่หม้อหมูเนาะได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายหม้ออยู่นะครับ
ได้หลายหม้ออยู่
แล้วเวลาสมมติว่าเฮาหยิบไปต้มอีแล้วมันก็ค่ะ
มันต้องนัก
มันต้มได้แหมกี่ข้างตีเฮาออกสองข้างแล้วก็พอเลยเนาะ
ต้มได้สองข้างสองข้างเลย สองข้างเราพอเลยแต่ถ้าไหวไหลมันจะบูดเอา
อ๋อ
อ๋อ
ได้
ดีดีดีอยู่อยากจะซื้อกลับบ้านอยู่เนี่ย
ก็ใคร แค่สั่งก็โทรมา
ซื้อ
มันมีสามตัว
สั่งได้เลยนะครับนี่
สั่งมาโทรมาได้เลย
ครับสั่งมาเลยเนาะ
ก็พ่อออกมาเลยอ่ะ
ถุง20 บาทครับราคาจะส่งนี่เปิ้นก็ตามนั้นเนาะแล้วแต่ใกล้แล้วแต่ไก่เนาะป้อเนาะ
ถึง20 บาท ตามนั่นก็ นั่นแหละ
ครับ
ค่าจะส่งมันใจนะ
ลดเบาหวานความดันเนาะ
ครับเบาหวานความดัน
นั่น
ไขมันในเส้นเลือดเนี่ยอัน
หลายอย่างครับ
มันมีอย่างก็มันมี
อย่างดี
เปิ้นมีอย่างตั้งในมันห้องนี้ครับ
ถาดเล็ก มันจะมีถาดเล็กอ๋ออันนี้มีสามตัวนะจ๊ะ
อ๋อมีเชียงดามีย่านนางแล้วก็มีดาวอินคาเนาะโอ้เขาถ่าครับ
เชียงรายย่านาง ดังกาสามตัว
โอ้คลิปนี้น่าจะยาวขนาดแล้วเนาะสายฮาเนาะถึงเวลาเดินทางกลับละ
ครับ
เนาะวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงเด่นแล้วก็น้องฝ้ายนะครับแล้วก็ป่ออย่าง
ยินดีครับยินดีครับ
ไพรัตครับ
ก็ครับป่
โอ้ไพรัต
ปอไพรัตครับ
อไพรัตนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าของโฮมสเตย์
ครับ
อย่างก็ไล่
เจ้าของ
บ้านไร่ก็เติม
ครับบ้านไร่ก็เติม
บ้านไร่สร้างคำ
ครับ
ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ครับเข้ามาแอวกันได้เนาะ
เข้ามาแอล ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้น่าแอลครับแล้วก็ธรรมชาติดีขนาดนะเดือนเมษายนนะเนี่ยวันนี้ก็ยังแบบ
ครับ
เย็นสบายอากาศดี
อากาศเหมือนหน้าหนาวเลย
คือถ้าอยู่ใกล้หน้ามันเย็นยังไงก็เย็นยังไง
เหมือนนั่นนะ มันเย็น
ครับ
ก็สบายเนาะ
บรรยากาศเยี่ยมมาก
ครับ
ก็ไปแล้วเนาะ
คลายร้อนครับ
ก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับไปแล้วคร
ไปนะลุงพูนันะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงพูน
บครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับลุงเด่น
ครับเดินทางปลอดภัยนะลุงพูนเด้อ
ก็เจอกันดีกว่าครับผม
ก็ผมมาวันสองวันเนาะก็เลยรอบนี้พอดีมันช่วงใกล้สงกรานต์แล้วก็
ครับ
คนสั่งของออนไลน์สั่งอะไรมาหลายอย่างก็เลยต้องรีบกลับก่อน
รีบมารีบกลับนะครับผม
เดี๋ยวเขาก็รอกินพริกลาบกันเต็มอยู่
<laughs> เปิ่นจะเอาไปลาบกันช่วงปีใหม่เนี่ยครับลุงเด่น
ก็ต้องรีบกลับไปก่อนเดี๋ยวหลังสงกรานต์มีโอกาสจะมาเที่ยวหาใหม่
ครับผม ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะขึ้นไปเชียงรายอยู่ครับเนาะ
ไปถ่ายคลิปกัน ยินดีครับยินดีที่บ้านลุงเด่นก็เสร็จแล้วไปนอนที่บ้านได้เลย
ครับ ครับผม
ไปแล้วครับลุงพูนนะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ ครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับลุงเด่น
ครับผมเช่นกันครับลุงพูน
ครับ ครับ
ครับ
ไปละสวัสดีครับ
ไหนน่ะ ไปไหน
โอ้นะ ถนนแคบลงแคบลงเนี่ย
เหลือเลนเดียวเนี่ยนะ
เหลือเลนเดียวเนี่ย เปิดไปทางใดกันกับหมูเดี๋ยวนี้
ฮะ
วนไปวนมาเอาปิ๊กมาที่เก่ารู้เนี่ย
เป็นคนที่ไหนเนี่ยลุงพูนเนี่ยเป็นคนที่ไหน
คนทุกที่แหละ
แล้วก็ลงทุกที่
แล้วก็หลงทุกที เมื่อกี้แพอยู่ไหนพวกกันเนี่ย คือเราขับรถอ้อม <laughs> วนออกตรงนี้ เป็นเรื่องละ
คือขนาดนั้นนะ
ไปละไปละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแต่ๆแล้วครับ
ขอบคุณนักๆที่มาติดตามลุงพูน
ครับ
เอ๋
ลุงพูน channel ลงกินลงแอว
ลงกินลงเงี้ย
<laughs> แถวแถวเมืองลำพูนนะครับ ไปแล้วครับเอฟ
ไปแล้วไปเต้แล้วเนาะ
ไปแล้วครับ
ขอดู GPS ก่อนว่าจะพาไปทางไหน
อ๋อนี่เจอขัวแล้วสะพาน
<laughs> สะพานที่ไหนล่ะเนี่ย
สะพานเมืองลำพูนนั่นน่ะ
โอเค
ถ้าอุ้ยนี่ก็กินเขาได้กันได้อยู่ก้า
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายค่ะซ้าย
โอ้จากซ้ายจากขวาแล้ว แล้วตะกี้มาทางไหนน่ะ
เดี๋ยวป้ากันเนอะว่าลุงพูนจะไปถึงบ้านที่ไหนก็คอยดูแล้วกัน
อ๋อมีห้องว่างให้เช่า อยู่เนี่ยบอ
หลงกับแล้วลุงพูนหลง ไปต่อค่ะ